นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวจะ ไล่แมลงให้ ต้องทาตะไคร้จะได้ไล่แมลงรู้ไหม มา แผลจะได้หายไวๆ นี่ไงเด็กซนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหลังๆก็เป็นเนี่ย อืม อืม ไปมุดไปลอดไปอะไรรู้ไหมเนี่ย ฮะ มันเจ็บรู้ไหมลูกฮะ เดี๋ยวไปทำอีกนะ รู้ว่าเขาไม่ให้ไปไปกระโดดข้ามลวดหนามนึกออกไหม เออเดี๋ยวอยากจะโดดเดี๋ยวจะพาไปกระโดด ไม้ไผ่อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหม เองรู้ไหมเนี่ยฮะ รู้เรื่องไหมเนี่ยล็อกฮะ รู้เรื่องเปล่า รู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ยโห เอ้ยเบาๆฮาน